ไม่ว่าเราจะเรียนวิชาไหนก็ตามมันต้องยากตามธรรมชาติ เนื่องจากว่าการเรียนรู้เนี่ยคือการที่เราทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อน เพราะฉะนั้นมันจะยากตรงที่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แล้วเราต้องทำ มันก็จะยากแค่ตรงนั้น และถ้าถามว่ายากถึงขั้นเรียนยากไหม ไม่ยากเพราะว่ามันเป็นวิชาหรือเครื่องมือที่คนทั่วโลกเรียนกันหมดเป็นล้านๆคนก็สามารถเรียนกันได้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ก็มีความสามารถเท่าเทียมกับคนอื่น เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนวิชาเนี่ยได้หมดทุกคน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เทคนิคก็จะเหมือนกับวิชาทั่วๆไป เราอยากจะเก่งอะไร เราก็ต้องเอาวิชานั้นไปใช้บ่อยๆ ยิ่งใช้มากยิ่งเก่งมาก ทุกอย่างขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินนะครับ ถ้าเราอยากจะเก่งอะไรก็ตาม ไม่ใช่แค่วิชานี้อย่างวิชาเดียว อยากจะเก่งอะไรก็ตาม เราก็ต้องให้เวลามันค่อนข้างเยอะนะยิ่งให้เวลาเยอะเราก็ยิ่งเก่งเยอะนั่นเอง ถ้าเกิดเราเปิดบริษัทใหม่เนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเรื่องของการหมุนเวียนของกระแสเงินสด ซึ่งจะต้องทำการวางแผนตลอดเวลา เพราะการวางแผนเงินสดเนี่ยมันต้องใช้ตารางข้อมูลช่วยนะเพื่อที่จะพยากรณ์ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีการใช้จ่ายเงินสดอะไรบ้าง เราสามารถที่จะใช้กระดาษทำก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องคำนวณทุกอย่างเองหมด นะถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขก็ต้องคำนวณใหม่หมดทุกอย่าง ถ้าเราใช้ Excel มันจะสามารถประหยัดเวลาเราได้ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่า Excel เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงทำถ้าเราสามารถใช้ Excel ช่วยได้ มันจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีก็เสร็จแล้วถามว่าจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือนี้ไหม ไม่จำเป็นก็ได้ นะสามารถใช้กระดาษแทนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้กระดาษแทนนะครับมันจะเสียเวลาค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถใช้ Excel ได้เนี่ยมันจะช่วยประหยัดเวลาชีวิตเราได้ค่อนข้างเยอะ